Intro Yo bro มาแล้ววันนี้ Azar จีบสาว อี พี สามสิบสี่ เองไม่ต้องแปลกใจนะทำไมเสื้อเสื้อตอนเปิดคลิปกับเสื้อเอ่อตอนไอเนี่ยอะไรนะ ในคลิปอะมันไม่เหมือนกันอะ เพราะว่าคลิปดองครับ ข้าไม่อยากเปลี่ยนเสื้อแล้วขี้เกียจแล้วร้อนตอนเนี้ยคือข้าเพิ่งออกไปซื้อกับข้าวมาไงฝนก็ตกเย็ดเข้ เห็นไหมข้ารักพวกเองขนาดไหนข้าทำเพื่อพวกเองขนาดไหนแบบว่าซื้อกับข้าวมาซื้อหอยทอดมายังไม่ได้กินเลยข้าวางไว้อยู่ข้างล่างอะยังไม่ได้กินเลยข้ารีบขึ้นมาอัดเปิดคลิปให้พวกเองได้ดูก่อนเลยเนี่ยวันเนี้ยเอา ก็คือกูเพิ่งอัดวันเนี้ยกูลงวันเนี้ยแค่นั้นแหละอัดวันนี้ลงวันนี้ ข้าอุตส่าห์ทำให้ขนาดนี้และเองก็แบบว่ากดลงกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ข้าหน่อยโอเคเปล่าข้าอุตส่าห์แบบว่า รักพวกเองขนาดไหนอ่ะ ยอมแบบว่าอดข้าวเพื่อที่จะมาอัดคลิปให้พวกเองได้ดูกัน แค่นั้นแหละโอเคนะ กดหรือยังกดถ้ากดแล้วก็ไปดูนะโอเคเปล่าหนึ่งสองสามไป ลึกลับอีกแล้ว เฮ้ยเธอ เธอ ยูฮู โอ้โหเธอคุยกับเราก่อนเธอรับ add เราก่อนเธอรับ add เราก่อนเธอรับ add เราก่อนเลย เธออย่าพึ่ง เธอเธอรับ add เราก่อนเธอรับ add เราก่อน เอ้าอย่าค้างเอออุ่นใจละตอนนี้อุ่นใจละ
อ่ะ
เน็ตเน็ตกากจังเน็ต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  เดี๋ยวเราโทรกลับไหมโทรกลับ อ้าวเน็ตมาแล้วนี่หว่ามาแล้วมาแล้วมาแล้ว มายังวะเนี่ย หายแล้วหายแล้วเธอได้ยินแล้วเปล่าไม่ได้ยินอ๋อ เดี๋ยวโทรกลับโทรกลับเคลียร์
เฮ้ย โอเค โอเค
เธอไม่ได้ยินเราเลยเหรอ
ฮะ
เธอไม่ได้ยินเหรอ
ดีเลยมันดีเลยอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวโทรกลับแล้วกันโทรกลับ
ได้ โอเค
เฮ้ย ตกใจคิดว่าจะไม่รับซะแล้วเธอได้ยินเปล่า
ได้ยิน <laughs> ได้
เฮ้ยชัดแจ๋วเลย เน็ตเน็ตเธอกากอ่ะเธอเอาเลขบัญชีมาเดี๋ยวเราเติมเน็ตให้ไหม เอาเบอร์มาก็ได้นะเอาเน็ตไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเติมเข้าเบอร์เลย
โอ้โหมีความใจป๋าว่ะมาว่ะ
ใจป๋าอย่างเดียวตังค์ไม่มีหรอกครับ
อืม
เธออยู่กับใครอ่ะเธออยู่กับใครอ่ะ
เราอยู่คนเดียว
ล่อ ทำไมเธอตาหวานจังเลยเธอง่วงนอนเหรอ
ใช่ เราไม่ <laughs> ไม่ได้ง่วง
เธอเป็นไอ้นี่ปะเนี่ยเธอเป็นดาว TikTok ปะเนี่ย
ไม่
ตอบช้าๆอย่างนี้มันดูเชื่องเชื่องดูแบบว่าจะเอาดีปะวะจะตอบดีปะวะเราว่าเธอเป็นดาว TikTok แน่เลย
ไม่ทำไมต้องคิดว่าเราเป็นดาวติ๊กตอก
เราเคยเอ้ยเราเคยกดหัวใจให้เธอไงเราเคยคอมเมนต์ด้วย
เขาไม่
เธอเป็นไอ้นี่เล่นบีโก้มาก่อนปะเนี่ย
ไม่นะ
ทำไมเธอเรียกว่า user อ่ะปกคนปกติเขาจะเรียกว่าคนดูธรรมดานะ
จริงเหรอ
ใช่ แล้วว่าเธอเป็นแน่นอนเราเคยเปย์ให้เธอด้วยมั่วแล้วไปใหญ่แล้ว
ไม่ใช่ นี่ไม่เคยเล่นไม่เคยเล่นอะไรเลยเรา เราเล่นโอลิเฟนอย่างเดียว
จะเล่น OnlyFans จริงไหมเนี่ย ชิบหายแล้ว เธออายุเท่าไหร่เนี่ยเธออายุเท่าไหร่เนี่ย
ให้ทายว่าเราอายุเท่าไหร่
สิบเจ็ด
เอ้ยหน้าเด็กขนาดนั้นเลยไง
อ้าวผิดเหรอ
ผิดค่ะ
สิบแปดนะ
เราอายุยี่สิบสองเธอ
ยี่สิบสองเหรออุ้ยหน้าโคตรเด็กอ่ะ OnlyFans นี่มุกใช่ไหมเราขอให้เป็นมุกเถอะ
ใช่เป็นมุก
เธอเล่นให้มันมั่นใจดิเธออย่าก่อยดิขอร้องแหละ ไม่มุกก็ได้ว่าทั้งนั้นอ่ะ จบละจบละ
มันเป็นมุก
อ๋อเป็นมุก
เราแค่เป็นลูกค้า
อ๋อเป็นลูกเออเออเอออันนี้ก็ยังดีหน่อย
เราแค่
ดีขึ้นมาหน่อยเออดีขึ้นเยอะเลย เออเธอเป็นลูกค้าโอเค
เออเราเป็นลูกค้า
เธอเป็นลูกค้า เธออย่าเป็นแม่ค้านะ
ใช่
เราหวงน่ะถ้าเธอเป็นแม่ค้าน่ะ
<laughs> เธออายุเท่าไหร่อ่ะ
ยี่สิบห้ายี่สิบห้า
เอ้ย ยี่สิบห้าจริงปะเนี่ยโกหกปะเนี่ย
ทำไมอ่ะหน้าเรามันแก่เหรอ
หน้าแกไม่เหมือนคนอายุยี่สิบห้าประมาณยี่สิบสามยี่สิบสี่ประมาณเนี้ย
ต่างกันตรงไหนเนี่ย ไม่ได้ต่างกันยี่สิบห้าเลยเธอ
เอ้ยแล้วทำไมเนี่ยแกพูดเหมือนแกกำลังแบบไลฟ์อะไรอยู่หรือเปล่า
เราไม่ได้ไลฟ์เราไม่ได้ไลฟ์เอ๊ะไม่ได้ไลฟ์
จริงป่ะทำไมแกพูดเหมือนแบบ ดูเป็นพิธีรีตองมันดูแบบเป็นการเป็นงาน
พิธีตองเป็นการเป็นงานโอ้ยเราได้ศัพท์ใหม่แล้วพิธีตอง
เออ
ทำไมอ่ะเราก็พูดอย่างนี้ปกติอยู่แล้ว
ใช่ป่ะเออแกเป็นคนจังหวัดอะไรอ่ะ
เธออยู่จังหวัดอะไรเนี่ย โอ้โหใจตรงกันเลยใจตรงกันเลย
อ้าว เออเราถามแกก่อนแกอยู่จังหวัดอะไร
เราอยู่กรุงเทพเราอยู่กรุงเทพ
เออเราก็อยู่ใกล้ๆกรุงเทพแหละ
นนทบุรีปทุมธานี สมุทรปราการพัทยาชลบุรี
สมุทรปราการ
อ๋อสสมุทรปราการเหรอ
ใช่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 
ที่เขา สมุทรปราการเอ้ย อ๋ออันนั้นมันสุพรรณนี่หว่า สมุทรปราการจระเข้จระเข้
จระเข้อะไร
จระเข้ดิไอ้ไอ้อะไรนะฟาร์มจระเข้อะ
ชาละวันเหรออยู่สมุทรปราการเหรอเขาเป็นซีฟู้ดนะ
ฟาร์มจระเข้อะเธอไม่เคยไปฟาร์มจระเข้เหรอจังหวัดเธออะ
No ไอไม่เคยไป ฉันเป็นคนบุรีรัมย์ค่ะ
อ้าวอันนี้คือเธอเพิ่งมาอยู่เหรอหรือยังไง
ใช่เรามาทำงานเว้ยเราไม่ใช่คนที่นี่
เธอไปออกจากงานซะอย่าเราเลี้ยงดูเธอเอง
เอ้ย เลี้ยงไหวเหรอ ฮะ
ไหวดิเราก็ต้องเลี้ยงคนที่รักเราไหวอยู่แล้ว
กินเกลือไม่เอานะ
กินทำไมเกลือกินข้าวสิครับถ้าอยากกินอะไรอะวากิวเหรอ
<laughs> เอาสิ
เธอเธอเธอมีฟงมีแฟนหรือยังอ่ะ
เราไม่มี เราไม่มีแฟน
ไม่มีแฟนเหรอ
ใช่
เป็นไปได้ยังไงอ่ะทำไมแบบว่า
เรา ไอ้เหี้ยอย่าพูดเลยจะร้อง
เราว่านะเธอบ่ายเบี่ยงแล้วเนี่ย
ไม่เราไม่มีแฟนจริงๆ I am single
Single
yeah
you แบบว่า speak speak English
I don't have a boyfriend.
อ๋อ you ไอเออเอออะไรวะ I speak you หรือเปล่า
<laughs> อ๋อจะเธอสูงเท่าไหร่เธอสูงเท่าไหร่
โอ้ยถามส่วนสูงคำถามฆ่าตัวตายมากมีคำถามตั้งเยอะแยะเธอถามส่วนสูง
เราอยากรู้ไง
เธอสูงเท่าไหร่
เธอสูง เราสูงร้อยหก หกสิบหกสิบเจ็ดหกสิบแปด
โอ้ จบแล้ว ทำไมอะเธอชอบคนสูงกว่าอย่างนี้เหรอ
ใช่เราชอบผู้ชายตัวสูงกว่า
ไม่เป็นไรเธออย่าเราต่อขากระดูกอะไรอย่างนี้ได้
อ่ะเราจะบอกว่าเธอสูงเท่าไหร่เธอสูงร้อยเจ็ดเออเธอสูงร้อย ร้อยหกสิบห้าเหรอ
เธอคิดว่าเราสูงเท่าไหร่อ่ะ
สูงร้อยเจ็ดสิบปะ
ร้อยเจ็ดสิบเหรอ
เอ้ยหรือว่าเธอตัวเล็ก
เราตัวเล็กเราตัวเล็กเราตัวเล็กเล็กแค่ตัวอะไรมันไปลงอย่างอื่นอ่ะ
นะ เอ้ยเป็นผู้ชายใช้มินิเหรอ
ใช่ผู้ชายไปโอ้ยพูดจาซะน่ารักเชียว
ผู้ชายใช้ใช้มินิ
ใช่
ใช้ ใช้
ไซส์ครับไซส์ ทำไมอ่ะเธอไม่ชอบเหรอผู้ชายตัวเล็กอ่ะ
เธอตัวเล็กกว่าเราป่ะเธอตัวเล็กกว่าเราอ่ะ เรา
ใช่
ถ้าไม่งั้นเราเราก็จะดูเหมือนแบบอีถึกขึ้นมาทันทีเลยเว้ยเธอรู้ป่ะ
ไม่ไม่เหมือนดิ มัน เธอตัวใหญ่ขนาดนั้นเลย
โอ้ I am so big เลยค่ะ
โซบิ๊กเลยเหรอ
Yeah.
อืมไม่เป็นไรเธอเดี๋ยวเราไปเขาเรียกว่าไงนะ ไอ
แต่
อะไรนะเวทอะเวท กินเวย์กินเวย์
เข้าแบบ กินเวย์โปรตีนอะนะ
เออเวย์โปรตีนอะเดี๋ยวเราไปเล่นกล้ามอะไรอย่างงี้เคลียร์
อืมตอนนี้เธอน้ำหนักเท่าไหร่
โอ้โหยถ้าไม่มีแต่คำถามอะไรคือวะ เธอหนักอะไรเธอหนักอะไร
ทำไมอะ สี่สิบเจ็ด
สิบเจ็ดเหรอ
อ่า
เอาจริงนะเธอเห็นเราอย่างเงี้ยมันจะดูแบบว่าก็ปกติใช่ไหม เธอขับอะไรวะ
เธอตัวเล็กมากทำไมเธอตัวเล็กแบบนี้อ่ะ
มาแล้ว เราเธอเห็นแค่เนี้ยนะเธอบอกเราตัวเล็กแล้ว
ไหน เธอยืนเธอยืนสิเธอยืนสิ
เธอยืนเธอก็เห็นหำเราสิ
ทำไมไม่กางเกงเหรอ
เออเราไม่ใส่เกงใน เราไม่ใส่เกงเลย
โอ้โห โอ้ไม่เป็นไรนี่อยู่บ้านเธอนี่มันก็ไม่เห็นเป็นไรขนาดเราอยู่ห้องเราเรายังไม่ใส่อะไรเลย
หรอเราก็ไม่ใส่อะไรเหมือนกันอะตอนเราอยู่ของเราอะ
ใช่เหรอ
เออ
เอ้ยเนี่ยไปแบบโอ้
แต่ เราเธอแป๊บหนึ่งนะเธอ เอ้ยมาแล้วโอเคหูฟังเรามันหลวมอะหูฟังใส่แจ็ค
อะ อ๋อหูฟังหลวมมา
ใช่เธอมีคนมาจงมาจีบมั่งไหมอะ
หมายถึงยังไงอะแบบ
จีบอะจีบ
ไม่มี
จริงอะเธอเพิ่งอกหักมาปะเนี่ย
ใช่ เราไม่ได้อกหักเราโสดมาเป็นแต่ปีละ
จะปีแล้ว แล้วเราพูดถึง
ใช่
boyfriend เธอไหมเธอต้องแบบว่าจะร้องห่มร้องไห้หรือว่าเป็นมุกหรือยังไง
มันไม่ได้เป็นมุกเลยก็คือเศร้าเราอยากมีแฟนแต่มันไม่มีอะ
แล้วเราเนี่ยคือใครอ่ะ เราคือ บุคคลทั่วไปเหรอ
อ๋อยเธอชื่ออะไรยังเรายังไม่รู้จักชื่อเธอเลย
เราชื่อม่อนชื่อม่อน
ชื่อมอน
มอร์
ชื่อมอนอายุยี่สิบห้า
แป๊บนึงนะเธอ อีบัต โลโล
ฮะ
โอเคมาละ
เออ
หูฟังมันหลวมมาสายแจ็คเธอก็น่าจะรู้แหละ
เออ
เมื่อกี้เธอว่าไงนะ
เพราะว่าเธอชื่อม่อนอายุยี่สิบห้าใช่ไหม
ชิมอร์ yeah ชิมอร์
เออโอเค
เธอเธอสำเนียงอังกฤษได้ไม่ใช่เหรอเธอลองเรียกชื่อเราดิ
ม่อนไงม่อน
มอร์
more
มอร์
more ที่แปลว่าอีกครั้งอะนะ more
มอที่แปลว่าหิวนมวัวอะไรเงี้ย
อ่ะแล้ว
นมวัวนมวัว
รู้จักชื่อเรายัง
เธอชื่อ ไม่รู้อ่ะ
ก็เรายังไม่บอกไงถ้ารู้ก็แปลกแล้วล่ะ
ชื่ออินเตอร์อินเตอร์หน่อย ลัง เธอชื่อหลัง
ไม่เอา
เชอรี่ น้องแพรน้องแพลวน้องแพม น้อง
No.
น้องกล้วย เออ เราอยากรู้อ่ะ ผู้หญิงอ่ะแบบว่า สมมติเราเป็นผู้หญิงอันนี้เราไม่ได้เป็นผู้หญิงไงเราก็ไม่รู้ไงเราถามเธอเธอเป็นผู้หญิง มันมีคนแบบว่า เมาเมาแล้วแบบ โทรมาเอ๊ะแบบว่าทักมาจีบบ้าๆบอๆอย่างนี้เยอะไหม
โหเยอะนะคนที่แบบ ไม่รู้อ่ะ เออแต่ส่วนมากอะนะ ก็จะทักมาแบบ เออชอบชอบนะอะไรพี่คิดถึงพี่คิดอะไรอย่างเงี้ยแบบ
คิดถึงเฉย
เป็นเป็นที่อะไรก่อน
เขาเคยคุยกับเธอหรือเปล่าเขาคิดถึงเธอเธอไปทิ้งเขาอ่ะ
แค่แบบรุ่นพี่ที่รู้จักเฉยๆแบบเออไปกินเหล้าด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่าไอหมอนี่มันเหลี่ยมนะเธอเราจะบอกให้
เออ
เธอก็บอกไปดิว่าเนี่ยเธอแคปหน้าจอเลยแล้วเธอก็บอกคุยกับแฟนอยู่อย่ามายุ่ง
เราอะ เอออะไรก็ไม่รู้
เนี่ยเธอแคปจอไว้เธอแคปจอไว้บอกคุยกับแฟนอยู่
สิเธอยิ้มสิ
อะไรนะ
เธอยิ้มสิ
ทำไมอ่ะเอาเธอจะแคปจริงเหรอเนี่ย
อะไร เออ
<laughs> แล้วถ้าเราโดนส้นตีนขึ้นมาเราทำไงเนี่ย
มันคงจะไปตามหาเธอเจอแหละไปหยองดิโอ้โห
เธอคือดูตัวเราเราตัวนิดเดียวนี่กล้ามก็มีมี มีแต่ก้าง
<laughs>
เธอดูกล้ามเราดิ
เออโอ้ตัวตัวเล็กมากเลย
กล้ามเราใหญ่อะ
ตัวตัวเล็กมากเลยเธอดูเขายัง
มันก็เล็กแค่ตัวละเธอ
เธอเขามีน้ำมีนวลกว่าอีก
ไหนไหน ดูกล้ามเธอ
เออ เธอเขา เขาใหญ่กว่าเธอทุกส่วนจริง
อย่ากดเราทุกส่วนด้วย
ใช่ใหญ่ทุกส่วนค่ะก็
เธอ เธอเธอสู้แรงเราไม่ได้หรอกเธอสู้แรงเราไม่ได้หรอก
โอ้โห
ถึงเราแห้งแต่เราแข็งแกร่งด้วย
ใช่ใช่เหรอ
เธอสักลายด้วยเหรอ
อ่ะฮะ ใช่
นารูโตะ
no ดูใหม่ดูใหม่
ไอ ตัวอะไรวะเราก็ไม่ดูการ์ตูนด้วยเดี๋ยวอย่างเงี้ย
แม่ชีค่ะมันไม่ใช่การ์ตูนนะ
อ๋อเหรอแม่ชี
แม่ชีชูนิ้วกลาง
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะชอบแค่นี้ไม่มีอะไร
ไม่เพราะเราแบบไม่ได้ยึดถือกับศาสนาไง
shake hand เราก็ไม่นับถือเหมือนกัน
เราไม่ได้ ใช่เราไม่ได้ยึดถือกับศาสนาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เร่ง
แม่เราทำบุญทุกวันเนี่ยทุกวันนี้ตกงานเนี่ย
โอ้
ไม่เคยได้บุญเลยได้แต่กรรมอ่ะ
เออ นี่อยู่บ้านเหรอ
ใช่อยู่บ้าน ทำไมอ่ะอันนี้เธออยู่หอเดี๋ยวอย่างเงี้ย
ใช่แล้ว
เธอเรียนจบแล้วใช่ป่ะ
อ่ะฮะทำงานแล้วค่ะ
เธอเป็นเด็กนิเทศป่ะแต่ก่อนอะแบบไอ้ตอนเธอเรียนอะ
ไม่นะเราไม่ใช่นิเทศเราไม่ได้เรียนมหาลัยเธอ
อืม
เรียนจบที่กรุงเทพ
อ้าว เธอก็เคยอยู่กรุงเทพนี่
ใช่ก็ก่อนที่จะมาอยู่สมุทรปราการนี่อยู่กรุงเทพมาก่อน
ทำไมเราไม่เจอกันให้เร็วกว่านี้อ่ะ
กรูเธออยู่แถวไหน
เราอยู่แถวรามอินทรารามอินทรา
What เธออยู่รามอินทราเหรอ
ใช่เราอยู่รามอินทรา
เราไป อ๋อเออรามอินทรา
อ้าวตอนเธออยู่กรุงเทพเธออยู่แถวไหนอ่ะ
หลักสี่หลักสี่กับแถวมีหลักสี่กับรัชดาสามหก
อยู่หลายที่จังเลย
หลักสี่ใกล้ดอนเมืองอ่ะ
โอ้ดอนเมืองก็ไกลอยู่ถึงจะใกล้จะไกลแค่ไหนเราก็ไม่ได้เจอกันหรอก
อย่าร้อง
เราไม่ได้ร้องเราแค่ ตัดพ้อ
ทำไม
เปล่า เธอดูอันนี้เธอง่วงนอนไหมเนี่ยตาเธอมันดูหวานจังวะ
เพราะเราเป็นคนตาหวานเนี่ยแล้วเหมือนคนเมาเนื้อ
อ๋อเป็นคนตาหวานเหมือนคนเมาเนื้อเราไม่ได้พูดนะเธอพูดเองนะ
เฮ้ย
เธอพูดเองนะเธอไม่ได้ปูนใช่ไหม
เฮ้ย ไม่นะ
เธออย่าเลิกลากดิอย่าเลิกลาก
ว่าเหรอเราเป็นผู้หญิงเรียบร้อยค่ะ
ไม่ค่อยจะมีพิรุธเลย
เพราะเราเป็นผู้หญิงเรียบร้อย
เธอจะ อ๋อผู้หญิงเรียบร้อยเธอยังบอกโอลี่ฟงโอลี่แฟนอยู่เลยอะไรน่ะ
นิดหน่อยเองเราเป็นลูกค้า
เป็นลูกค้าอันนี้จริงไหมเนี่ยเธอเป็นลูกค้าจริงไหมเนี่ยไม่ใช่เราเคยดูเองเอ้ยเคยดูเธอนะที่เราบอกว่าเคยดูใน TikTok แต่จริงๆแล้วเราเคยเราเคยดูเธอใน OnlyFans นี้ไม่เอานะ
ก็ว่าไปเห็นด้วยเหรอผู้สาวไม่พูดแล้ว
เห็นดิ
ผู้สาวไม่พูดแล้วเนี่ย
ที่เธอสักลายตรงหน้าท้องที่มันเป็นลายไอ้นี่ป่ะ
ไม่ใช่
ลาย
อันนั้นคนหนึ่งเปล่า
มันคือตัวอะไรวะน่ะ
ไอ้ลาย เป็นหัวแพะใช่ป่ะ
เออหัวแพะอะ
ไอ้ลายมันอีกคน
ใช่ป่ะ คนละคนนะนะคนละคน
คนละคนละ
ที่แบบแล้วก็มีอะไรวะอ้าวเธอเธอดูด้วยเหรอไอ้หัวแพะเธอเป็นลูกค้าเขาเหรอเนี่ย
เราไม่ใช่ลูกค้าเราตามมาจากติ๊กต็อกเขา
อ๋อตามจาก TikTok เขา
ใช่
ง่ายๆเลยถ้าเธออยากดังอ่ะแต่พูดถึงมันก็ง่ายเนาะแบบว่า เราทำ OnlyFans อย่างเงี้ยก็แบบอ่าน TikTok เฮ้ยอย่าบอกได้ไหมแบบว่าอย่าแจกวาร์ปได้ไหมทำเป็นลง TikTok แต่จริงๆแล้วอยากแจกอะไรเงี้ย
เออมันเหมือนแบบเหมือนกัน
การตลาด
ใครเออใครที่ตามมาจากทวิตก็ขอบคุณด้วยนะคะอะไรอย่างนี้ก็ เออ ใคร ที่ติดตามมาจากเขาเรียกว่าอะไรวะวีวีอะไรวะ
วี เค วี เค
เออใครมาใครตามมาจากวี
ทำไมกูรู้วะเนี่ย
ใครตามมาจาก วี เค ไม่ต้องมาเมนนะคะเราไม่สนับสนุนของโจร
เออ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 เฮ้ยคลิปเดียวกันปะเนี่ยไม่เห็นมาคลิปเดียวกันปะเนี่ย
<laughs>
ไม่สนับสนุนของโจร
ไม่สนับสนุนของโจรนะคะของแบบนี้ต้องซื้อขายกันด้วยตังค์อย่างเดียว
เหนื่อยไหมงานอ่ะงานเหนื่อยไหมถ้าเหนื่อยก็ออกนะอย่าเราเลี้ยงดูเธอ
เธอเลี้ยงไหวเหรอ
ไม่ไหวอ่ะเราพูดไปงั้นแหละตัวเองเรายังไม่รอดเลย
หุย โอ้ยดังนั้นเธอเก็บเสื้อผ้ามาอยู่กับเราแล้วว่าเราเลี้ยงไหวตัวเธอกระจ้อยเดียวเอง
<laughs> เหมือนอารมณ์แบบว่าพี่น้องอะไรอย่างงี้ป่ะเธอเป็นพี่เราเป็นน้องเงี้ยเหรอ
เออ
ตัวกระจ้อยเดียว
แต่
เธอพูดอย่างงี้เธออยากมีปัญหาใช่ไหม
ตัวเธอ ตัวกระ ก็ตัวตัวเธอเล็กอะตัวเธอกระจ้อยเดียวกระจิตเดียว
ใช่เรากินไม่เยอะหรอกวันหนึ่งอ่ะ
เออ
เราแค่เห็นเราแค่เราแค่ตื่นนอนมาแล้วเห็นหน้าเธอเราก็อิ่มแล้ว
เราเลี้ยงเธอ
เราก็อิ่มอกอิ่มใจแล้ว
เราให้เธอกินข้าววันละมื้อพอ
วันละมื้อเหรอ
เออ
มื้อหนึ่งหนึ่งมื้อหนึ่งหนึ่งหม้ออย่างงี้บ้าข้าวอ่ะ
มื้อมื้อหนึ่งจานหนึ่งจีมื้อหนึ่งจานหนึ่ง
หนึ่งจานพูนพูน
เออไฟส้มมันก็น่าจะเปลืองไฟมากกว่าปะวะ
ไม่รู้ ถามแล้วลืมไปเธอมีสเปคผู้ชายปะ
มีดิก็มีก็ตั้งก็ตั้งไว้อยู่แต่แบบ อืม
แบบไหนอ่ะ
สูง เราชอบเราชอบ เราชอบผู้ชายสูง
เออ อันแรกก็ไม่ผ่านแล้ว เธอไม่ให้โอกาสเราเลยเหรอแบบว่า เฮ้ยเปิดไฟสีม่วงใส่เสื้อสีดำอะไรอย่างงี้ก็ว่าไป
อ๋อเออก็ได้อยู่นะแต่พาไปต่อขา
ก็โอ้โหแรงเกินบางทีอ่ะ
โอ้
เธอบอกเราเตี้ยเรายังไม่เจ็บเท่านี้เลย
I'm sorry
เอาแบบว่าหน้าตรงหน้าตาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีนะถ้าหน้าตาล่ะ หน้าตาไม่มีนะ
แค่สูงกว่า
บอกพาไปวัดไปวาได้นะพาไปว่าแม่ได้
งั้นเดี๋ยวเรา ที่เราตัวเตี้ยคือเราเอา ตอนแรกอ่ะเราก็มีสองขาเนี่ยแหละเราก็ตัวสูงแล้วทีนี้เราอยากมีสามขาไงเราก็เลยแบบ เอาไปต่อ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอาไปต่อให้มันเป็นสองขาเหมือนเดิมก็ได้
อ๋อ <laughs> ไอ้ขาที่สามมันอยู่ตรงไหน
เจาะเหรอเจาะลึกเลยเหรอ
เออไอ้ขาที่สามของเธอมันอยู่ตรงไหนวะ
ขาที่สามแล้วมันต้องอยู่ใต้สะดือดิ
อ๋อไอ้ขานั่นน่ะนะ
ใช่ ไม่ขาบ้านแล้วขาแล้วขาบ้านใครเขามาอยู่บนหัวแล้วเนี่ย
ถ้าแบบ
ถูกป่ะ เออ เธอก็ถามแปลก
อาจจะเป็นขาบ้านเราก็ได้
ขาเราก็ต้องอยู่ใต้สะดืออยู่แล้ว
อาจจะเป็นขาบ้านเราก็ได้ถ้าเปิดมาขาสั้นนี่ไล่กลับบ้านเลยนะ
เดี๋ยวเราบอกว่าเรามีสามขาเธอคิดเอาละกันไอ้คำว่าขาเนี่ยคือมันต้องขนาดไหน
ขาเธอจะเท่าไหนกันเชียวเท่านิ้วก้อยแล้วปะ
โอ้ยขาบ้านใครคือขามันต้องแข็งแรงแล้วก็ใหญ่แล้วก็ยาวไม่งั้นมันจะทรงตัวไม่ได้
ฮะ
ถูกเปล่า
แบบถ้าล้มนี่ก็ไม่เจ็บใช่ไหม
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
อ๋อ
มันจะเจ็บได้ยังไงในเมื่อขามันเอาไว้ล้าง เอาไว้ยืนอ่ะ
โอ้
เออ
เธอสักปะ
ไม่ได้สักอ่ะเดี๋ย เธอชอบผู้ชายสักเหรอ
ใช่เราชอบผู้ชายสไตล์แบดแบด
สไตล์แบดแบด
เออ
แบดแบดอ่ะแบดแบดดุดปุ้นอย่างเงี้ย
อืม ถ้าอยู่ด้วยกันกูว่านี่ว่าบันเทิงเลยไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนกันเลยเยี่ย
แล้วแล้วบอกว่าไหนบอกว่าชอบแค่สูงสูงไม่ต้องหน้าตาก็ไปวัดไปวาเฉย
ก็ไปวัดไปวาเฉยๆไง นิสัยแบบ ตีพ่อตีแม่ คนแก่แทงคนท้อง
อ๋อ พลังตีพ่อตีแม่ป่ะพลังอันนั้นอ่ะ
ตบหัว
อ๋อเรารู้แล้วเธอเรารู้แล้ว เธออยากให้เราตัวสูงใช่ไหมเดี๋ยวเราไปตีพ่อตีแม่เราจะได้เกิดมาเป็นเปรต
โอ้ย
เคอะ เดี๋ยวเราจะได้เกิดมาเป็นเปรตเราจะได้แบบว่าตัวสูง
แบบนรกสมใจเลย
เธอเคยดูช่องการ์ตูนอนิเมะเอ้ยที่ไม่ใช่อนิเมะดิที่ทำการ์ตูนแบบว่าเถื่อนๆอ่ะ ตีพ่อตีแม่แล้วแบบกลายเป็นเปรตอ่ะฮามากเลย เธออย่าปุ้นนะ เวลาเธอปุ้นนี่ตาเธอถลนเลยปะเนี่ยมันขนาดขนาดไม่ปุ้นเธอยัง เหมือนเลย
อยู่อย่างเงี้ยถ้าปุ้นแบบ
เธอเคยปุ้นเหรอเนี่ยมันเป็นคนไม่ดีเลย
ก็บอกแล้วว่าเราเธออย่าบอกว่าฉันเป็นคนไม่ดีเลย
เธอเป็นพิตตงพิตตี้อะไรอย่างงี้ปะเนี่ย
ไม่นะทำไมอ่ะเราดูเหมือนเหรอวะ
เราก็ไม่รู้ไงเราก็ถามดูว่าหน้าตาเธอสวยไงเราก็ถามดู
No No อย่าไปเชื่อกล้อง
มันดูมันดูแบบว่ามันดูพิรุธไงแบบว่าเธอบอกว่าอะไรนะโอลิฟงโอลิแฟนอะไรอะ
เอออย่าไปเชื่อกล้องมันเยอะกล้องมันหลอกเราก็ไม่รู้อ่ะเราก็ไม่ได้ อยากให้กล้องมันเป็นอย่างนี้หรอกเราอยากให้กล้องเห็นหน้าสดๆเราจริงๆเราจะบอกว่า เราจะวิ่งหนีเลยก็ได้
เธอชื่ออะไรนะเราลืมแล้วเรียกแต่เธอเธอเธอเดี๋ยวลืมแล้วเนี่ย
ใช่ไหมทำ โอ้เราเราชื่อเกมเราชื่อเกม
เกม
อ่ะฮะ
เธอยังไม่ได้บอกชื่อเรานี่หว่า
ใช่ใช่
เกม ชื่อเหมือนผู้ชายเลย
ก็เราเป็นผู้ชาย
เอาเหรอ
yes
หำใหญ่เปล่า
อ้าววัดได้นะถ้าใครถ้าใครเล็กกว่าคนนั้นโดนซี่นะ
ไม่ตัดทิ้งเลย
โอ้ย
เอาเปล่า
ไม่จะบ้าเหรอของเรา
เดี๋ยวเรายืนเนี่ยเธอเห็นเลยอะว่าเราไม่ได้ใส่อะไรเลยข้างล่างอะเราใส่เสื้อเพื่อที่จะเล่นแอปนี้อย่างเดียวเลย
เอออันนั้นก็ชิลไป
เอา มันร้อนจะตายเธอก็รู้ประเทศไทยอะเราเปิดยี่สิบสามยังร้อนเลยเนี่ย
เปิดเลยยี่สิบสามแอร์นะ
ใช่เปิดแอร์ กูเปิดยี่สิบสามเดี๋ยววะ
อีเก้าอี้ข้างหลังนี่มันดูนั่งลำบากปะ
ไม่นะ สบายเพื่อนเรามานั่งทำงานโต๊ะคอมเราอะ แม่งพูดถึงเก้าอี้ทั้งวันอะแบบโอ๊ยนั่งสบายจังวะม่อนอะไรเงี้ยก็แบบเรียกอย่างเดียวเลย มันก็พูดอยู่นั่นแหละ
จริง จริงเหรอ
เออมันก็พูดว่ากูอยากได้ว่ะกูอยากได้ว่ะนู่นนี่นั่นมึงต้องแล้วมันก็บอกเนี่ยมึงต้องลองไปนั่งเก้าอี้บ้านไอ้ม่อนนะแม่งนั่งโคตรสบายอะไรเงี้ยก็พูดทั้งวันอะ
เพราะว่าเออมึงอยากได้เหรออ่ายกไปเลย
ใช่แล้วก็บอกว่าอยากได้ก็ยกไปเลยแต่มันก็มันก็เป็นเพียงเอ๊ะมันก็เป็นแค่เพียงคำพูดเพ้อเจ้อแหละ
<laughs> แต่จริงๆก็ไม่หรอก
ใช่เราก็ไม่ให้หรอกเรากลัวจะเก็บตังค์ได้นะเธอ เก็บตังค่าขนมมาไม่กินขนมเดือนหนึ่งอะ
โอ้เดือนเดียวเอง
โอ้เดือนเดียวเองเธอดูดิ หอมผอมก็หล่องเลยนะเพราะก็เก้าอี้ตัวเดียวอ่ะ
โอ้โหไอ้บ้า เก็บของมีแล้วเปล่า
ใช่เราผอมอยู่แล้ว ไม่ได้เกี่ยวหรอก อุ้ยบอกว่าเราเป็นเธอเป็นคนชั่วนะ
โอ้ เออเราแยกย้ายไปนอน
เธอพาเราหาวอ่ะ
เราแยกย้ายกันไปนอนแล้วรู้สึกแบบ
เราเราตื่นเช้ามากเลย
เหมือนน้ำตาจะไหล
ไม่ไหลไม่ไหลปกติปกติ
เฮ้ยตาเธอแม่งเยิ้มอ่ะตา
เธอ เธออะไรเยอะ เธออะเธออะ
เอ้ยตาเธอเยิ้มกว่าเราอีกนะเว้ยจริงๆตาเธอแบบอย่างเงี้ย
เดี๋ยวมันก็หายเดี๋ยวมันก็หาย
เอ้ยใช่เหรอ
เธอจะบอกว่าเราปูนเหรอตอนแรกยังไม่เป็นเลยหาวปุ๊บเป็นเลยเนี่ย